ชาวนาเตือนรับมือฝนทิ้งช่วงหวั่นผลผลิตข้าวนาปีไม่ถึง ยี่สิบเก้า ล้านตัน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ ชาวนาหวั่นฝนขาดช่วง น้ำชลประทานน้อยกว่าที่คาดวอนรัฐเร่งแก้ไขขุดเจาะบาดาลหวั่นกระทบผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า หลุดเป้า ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ล้านตัน ด้านสมาคมโรงสีข้าวไทยยัน หกร้อย โรงสีพร้อมรับซื้อข้าวจากชาวนาทุกเม็ดขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือดอกเบี้ยพิเศษ ให้มีเงินทุนหมุนเวียนคล่องขึ้น นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกล่าวว่า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สมาคมได้หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมาคมโรงสีข้าวไทยสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเพื่อติดตามสถานการณ์ผลผลิตข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เบื้องต้นประเมินว่าผลผลิตที่จะส่งออกสู่ตลาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ล้านตันข้าวเปลือกจากปีก่อนที่มีประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ล้านตัน ส่วนแนวโน้มราคาข้าวที่หลายฝ่ายประเมินว่าจะลดลงนั้นที่ประชุมยังประเมินตอนนี้ไม่ได้ ต้องประเมินช่วงที่ผลผลิตออกเพราะสิ่งที่เกษตรกรกังวลในช่วงนี้ก็คือฝนขาดช่วงน้ำน้อยจากที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ว่าน้ำดีจากฝนที่มาเร็วกว่าปกติ ขณะนี้ต้องยอมรับว่าเริ่มมีปัญหา ฝนเริ่มขาดช่วงหลายพื้นที่ร้อนมากขึ้นน้ำชลประทานลดลงซึ่งเป็นสิ่งที่น่าห่วงเป็นอย่างมาก ที่จะกระทบต่อผลผลิตข้าวหลายพื้นที่เกษตรกรเริ่มเพาะปลูกบ้างแล้ว เกษตรกรลงปลูกข้าวแล้วแต่ช่วงนี้พบว่าข้าวที่ปลูกไปแล้วเริ่มขาดน้ำ น้ำในชลประทานน้อยลงไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกอาจจะทำให้นาข้าวได้รับความเสียหายได้ หากไม่มีน้ำเติมเข้ามา ทางสมาคมได้เสนอที่ประชุมเบื้องต้นว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผลักดันเรื่องของการเจาะบาดาลให้ได้ทุกหมู่บ้านทุกตำบลเพื่อช่วย เหลือแก้ปัญหานี้ นอกจากนี้ที่ประชุมยังหารือในการเดินหน้าเพาะปลูกข้าวพื้นนุ่มซึ่งปัจจุบันได้ไปปลูกในหลายพื้นที่ซึ่งหลักๆอยู่ในเขตภาคกลางหรือพื้นที่ชลประทานเป็นหลักเช่นกำแพงเพชร พิษณุโลกนครสวรรค์ฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีเป็นต้น โดยจากที่ประเมินแต่ละพื้นที่มีการเพาะปลูกข้าวขาวพื้นนุ่มมากกว่า แปดพัน ไร่ ในสายพันธุ์ต่างๆเช่นกขเจ็ดสิบเก้า กขแปดสิบเจ็ด ปทุม สี่สิบสาม เป็นต้น อย่างไรก็ดีเพื่อให้มีผลผลิตข้าวพื้นนุ่มมากขึ้นตามที่ตลาดต้องการชาวนาเห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องสนับสนุนพันธุ์ข้าวให้กับชาวนาและให้ความรู้ตลาดผู้นำเข้าตลาดผู้ส่งออกนิยมข้าวแบบไหนเพื่อพี่น้องชาวนาจะได้ปลูกข้าวตามที่ตลาดต้องการเชื่อว่าชาวนาจะได้รายได้ที่ดีเพราะมีตลาดรองรับซึ่งทุกหน่วยงานก็ต้องร่วมมือกันอย่างเต็มที่ส่วนราคาข้าวต้องติดตามช่วงผลผลิตออก แต่ที่ผ่านมาราคาข้าวชาวนาขายได้ราคาดี ประกอบกับภาครัฐมีโครงการประกันรายได้ จึงทำให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายข้าว ด้านนายรังสรรค์สบายเมืองนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยเปิดเผยว่า จากการที่ติดตามข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคาดว่าผลผลิตข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จะออกสู่ตลาดในช่วงปลายปีนี้ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านตันข้าวเปลือกเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ที่มีประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ล้านตันข้าวเปลือก จากที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนในปีนี้คาดว่าน้ำดีฝนดีจึงประมาณว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้น ขณะที่สถานการณ์ราคาข้าวเปลือก โดยเฉพาะข้าวขาวขณะนี้อยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน หรือหากดูในราคาข้าวสารข้าวขาวตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนข้าวหอมมะลิข้าวเปลือกตันละ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ราคาข้าวสาร สองหมื่น ถึง สองหมื่นสามพัน บาท โดยราคาข้าวในตลาดมีทิศทางปรับตัวลดลงตั้งแต่ต้นปีตามกลไกของราคาตลาด ประกอบกับขณะนี้ ผลผลิตนาปรังออกสู่ตลาดใกล้หมดแล้ว เกษตรกรเก็บเกี่ยวใกล้หมดเหลือเพียงในบางพื้นที่เท่านั้นที่อยู่ในระหว่างการเก็บเกี่ยวและส่วนใหญ่ชาวนาจะเข้าสู่ช่วงการเพาะปลูกในรอบใหม่แล้ว น้ำดีฝนดีทำให้ชาวนาในตอนนี้เริ่มเพาะปลูกข้าวในฤดูถัดไปแล้ว ซึ่งทำให้คาดว่าผลผลิตข้าวในปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบจากปีที่ผ่านมา ราคาข้าวจะเป็นอย่างไร ยอมรับยังประเมินไม่ได้ เพราะต้องติดตามปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งผลผลิตการส่งออกการขนส่งล้วนเป็นปัจจัยที่มีผลต่อราคา ดังนั้นรอช่วงที่ผลผลิตออกจึงจะประเมินราคาข้าวได้ ทั้งนี้สมาชิกของสมาคมโรงสีข้าวไทย ซึ่งมีประมาณ หกร้อย ราย ต่างให้ความมั่นใจว่า ผลผลิตข้าวปีนี้ ผู้ประกอบการโรงสีพร้อมจะรับซื้อข้าวจากเกษตรกรทุกเมล็ด จากช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ที่ผู้ประกอบการโรงสีข้าวไทยต่างปรับตัวมาอย่างต่อเนื่อง จึงเชื่อว่าเริ่มพร้อมที่จะรับซื้อข้าวจากเกษตรกรได้แล้ว อย่างไรก็ดีเพิ่มเตรียมการรับมือ ก็ต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเรื่องอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้ผู้ประกอบการด้วย เพื่อให้เกิดความคล่องตัวและมีเงินหมุนเวียนที่มากขึ้น ในการรับซื้อข้าวจากเกษตรกร ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ